สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Mister My Nanay เฮ้วันนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบสองจะเจ็ดโมงเช้าแล้วทุกคน วันนี้เรามา cast เกม Eye the Horror Games นะครับผม อยู่กับ อี พี หนึ่ง หนีผีกระสือผีเฮี้ยนแห่งคฤหาสน์ร้างครับผม ส่วน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดี๋ยวผมเล่นให้ ขอเป็น อี พี ต่อไปแล้วกัน แต่ อี พี นี้ขอมาล่าเจ้ากระสือตัวนี้กันเลยนะครับ ว่าจะน่ากลัวสักแค่ไหน ก็จะไปรับชมรับฟัง ก็ เอ้ย รับชมรับฟัง รับชมรับดู กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Mister My Nanay แล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้ ว่าจะให้ผมเล่นเกมอะไรอีก ขอเป็นเกมอื่นบ้าง ที่ไม่ใช่เกมผีเนาะ ผมเริ่มกลัวไม่ไหวแล้ว ป่ะ เริ่มเลย เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เข้าตัว เอ้ย ขอไป เข้าหายตัวไปอย่างลึกลับมานานแล้วมากแล้ว เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วครับผม ถุงเงินที่ต้องหาครับ ยี่สิบ ถุงครับผม ยี่สิบ ถุงนั่นแหละ รวบรวมและใช้อักขระดวงตาเพื่อตรวจสอบตำแหน่งของกระสือและหลบซ่อนจากมันนะครับผม ไป เริ่มกันเลยครับ มาครับ แล้วเกิดอยู่ที่โถง แห่งหนึ่ง เป็นโถงที่ น่ากลัวมากทุกคน นะครับ อุ้ย ก็จะเจอผิงไฟ เจอตู้หลายที่เลย ไป เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ปึ๊บ ได้อย่างแรกครับ ต้องเก็บ ยี่สิบ อันนะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือ สิบเก้า อัน อ้าว มันแปลกจริง สิบเจ็ดแล้วครับ สิบหกแล้วทุกคน ตรงของปีศาจอยู่ตรงนี้ สิบหกแล้วทุกคน สิบห้าแล้วครับผม มีหนึ่ง หนึ่ง ตัวเยอะมากทุกคนสิบห้า สิบห้าก้อนครับผม หกแล้วทุกคน ไปจริง ปกติจริงๆแล้วทุกคนดูดิ ฉันยิกเลย อุ้ย ผมเคยเล่นเปียโน สิบสี่แล้วครับผม สิบสี่อันแล้วทุกคน ขอไว้ที่เสียงเกมมันเบาครับผมกลัว สิบสี่อันแล้วนะทุกคน ไวมากๆอุ้ย เปิดเฉยๆตกใจเนี่ย สี่อันแล้วทุกคน สี่ ตอนนี้ก็เหลือสิบสามอันครับ มาเขานำมานะจะขึ้นมาทุกคน ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันคือเขาจะรู้ว่ามายังไงก็ มันจะมีของสั้นๆนะครับผม หรือถ้าคุณแบบ อยากเปลืองก็คุณมาดูนี่ ตอนนี้คุณไม่เคยกลับมาคุณเคยสัญญาไว้ นั่นอะไรนะนั่นถึงใครทุกคน โอ้ จะบอกว่าอายเยอะมากทุกคน ปึ๊บ โหทุกคน เยอะทุกคน ตอนนี้ไม่มีใครขึ้นมา สิบนะครับ สิบสี่อันนะทุกคน เขาขึ้นมาทุกคนเขาขึ้นมา ผมไม่รู้นางอยู่ชั้นไหน โอ้นางอยู่ชั้นบนสุดเลยทุกคน เราจะลงตัดบอลไปข้างล่างฟึบ โอ้ทุกคนเร็วมากฟึบ เหลืออีกประมาณ สิบเอ็ดอันนะครับ เร็วมากทุกคน จะจบ อี พี แรกเร็วเร็วมากทุกคน ขอไปครับผมมัน ติด เฮ้ย คนอันนี้สั้น ผมขอเปิดแสงเพิ่มนะปึ๊บ โอเคมา เรากันได้ครับ ไฟออกแล้วก็ดูยังไงคือไฟกระพริบครับ ถ้าไฟมันกระพริบแปลว่ามัน เธอกำลังจะมานะครับนี่ เสียงโหยหวนมาแล้วครับ สิบเอ็ดอันนะทุกคนไวมาก เธออยู่ชั้นไหนวะทุกคน มันอยู่ชั้นล่างของผมเลยปึ๊บทุกคน อ่าเขาทุบตีฉันไปเรื่อยๆไม่เป็นไปไม่ได้นั่นเธอจริงๆหรอ โอ้ my god เขาคุยกับผีไปทุกคน ขออภัยครับเสียงช้อนตกใจ อีกสิบอันทุกคน เอาหายยาวแล้วทีนี้ นั่งชั้นบนนะโอเค อีกสิบอันนะทุกคน <coughs> อันที่สิบเอ็ดก็เป็นเก้าอัน อีกเก้าอันทุกคน ผมว่าจะเสียงแหบนิดนึงครับ ผมต้องหากุญแจเอ๊ะ นางกำลังจะลงมาทุกคน นางกำลังจะลงมา ทันไหมทันไหมทันไหม ทันครับทัน อีกเก้าอันทุกคน ผมขอบอกอย่างนึงคือใครไม่ชอบตรงนี้แกก็ ขอให้คนดูครึ่งจอได้นะ ใครที่กลัวแบบผมนี่ก็ ครึ่งจอครับ อุ๊ย หลอนเสียงช้อนด้วยแหละ ช้อนบ้านตัวเองเนี่ยครับ ไม่ใช่ช้อนในเกมหรอก เก้าอันเนาะอีกเก้าอัน จะได้รอดแล้วทุกคน ปึ๊บ เพราะงั้นผมขอเช็คลาดเราก่อนนะ เธอกำลังจะแบบ เธอลงมาอีกแล้ว เขาบอกว่าอะไรวะทุกคน ฉันต้องการคุณทำไมคุณไม่กลับมาผมทำไม่ได้เขาขังผมไว้ผมพยายามแล้ว โอ้ my god มาแล้วเธอลงมาแล้ว เอาไงดีทุกคน เราต้องใช้เครื่องให้ครบอ่ะ อุ้ยเธอได้มาแล้ว อยากให้ดูหน้ากระสือมากเลยขอดูหน้ากระสือแป๊บนึงครับ เผื่อแฟนคลับอยากดูหน้ากระสือ ไม่มาเลยเหรอวะ อืม หัวขึ้นไปแล้วอ่ะ ปึ๊บ โอ้ my god เธออยู่ชั้นสอง ไม่รู้ว่าลงมาหรือขึ้นไปนะทุกคน เพราะหมดแล้ว เราดูแบบ ทฤษฎีเอาจิตของ ของสัตว์มันอะไรนั่นแหละแปลว่านั่นแหละคน
ภาพที่โด่งดังมากๆของฝรั่งภาพชื่อว่า Crying Boy จะบอกไว้ ภาพเด็กมาร้องไห้ ผู้ชายตา บ้านค่อนข้าง
เงียบมากทุกคน
ไป ไป
เพราะนั้นก็เหลือเก้าอันนั่นแหละทุกคน
เผยว่าร้อนอกร้อนใจ จริงครับเพราะว่าเขาบอกภาพ
เก้าอัน เก้าอันเอง เสียงลมโคตรแรงทุกคน เก้าอันเอง เดี๋ยวผมดูแล้วกันโอ้เก้าโมงห้าสิบเฮ้ยหกขอหกโมงห้าสิบสองเช้าแล้วทุกคน ที่ที่บ้านของผมนะเช้าแล้ว
ภาพวาด ในปรากฏ ฮามาก เราต้องคำสาปที่โด่งดังมากนะครับในประมาณ เพราะว่ามีตำนานเรื่องราวเกี่ยวกับภาพต้องคำสาปที่เขาบอกว่าใครที่ครอบครองภาพวาดภาพนี้ใครก็ตามที่เอาภาพไปแขวนลอยไปแขวนในบ้านไฟไหม้บ้าน แต่พอไฟไหม้บ้าน เวลาภาพวาดนานสิบหก ภาพ
อุ้ยอีกแปดอันทุกคน เมื่อกี้ผมเจออายแล้ว
ภาพนี้มันเป็นภาพ
โอ้ยเช็ดแม่ โคตรน่ากลัวเลยทุกคน ใครกลัวผีตัวนี้ก็คอมเมนต์ที่ไว้ด้านล่างได้นะ ผมกลัวไม่ไหว แบบผมพอจะใช้สูตรก่อนนะ แป๊บหนึ่ง มาต่อกันเลยครับทุกคน เมื่อกี้ผมใช้สูตรนั้นมาแบบโอ้โหเท่านั้น ชั้นสามทุกคน ไม่ผมไปผมเลยครับอะไรวะเปลวไฟยังคงแผดเผายังคงเจ็บปวดไม่ปล่อยผมไปเถอะผมขอโทษ อือหือ
บ้านมีน้องชาย เขาเคยไปถามกันว่าพี่พี่เอาภาพนี้ไปแขวนน้องเคยได้ยินมาว่าใครก็ตามที่เอาภาพ ชายร้องไห้ ไฟไหม้บ้าน แต่ตัวภาพ
โอ้โหเมื่อกี้ผมตายทุกคน
พันเก้าร้อย ภาพไฟลอยเนี่ยรอดออกมาเปลวเพลิงลุกไหม้โดยที่ไม่เสียหายตอนนั้นครับ
สิบสี่อันแล้วทุกคน
ก็ไม่เชื่อเรื่องภาพต้องคำสาป
เฮ้ยผมลงทางทุกคน
ก็ไม่สามารถ
ผมมีสิบสี่อันแล้วอะ
ทางวิทยาศาสตร์ก็บอกได้จริงว่าทำไมไฟถึงไหม้ทั้งหมด
ผมมีสิบสี่อันทุกคน ก็ประมาณเหลือ อีกนิดนึง ก็ประมาณ อีกหกอันทุกคน แต่เธออยู่ไหน เธออยู่ชั้นสาม เธอเดินวนเล่นอยู่
แต่ถ้าเล่ากันอีกสักหนึ่ง มันต้องเป็นภาพ
อีก
เหตุการณ์ธรรมชาติแน่ๆหลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่บ้าน
ทันเฉยทุกคน ทันเฉยเลยทุกคน เมื่อกี้ผมเดิน เดินหนีไปเลยอะแบบก้มหน้าเลยอะ ซุกแบบซุกเลยอะซุกก็ซุกเลยอะ เมื่อกี้ขอโทษที่ผมไม่ไม่ไม่ได้พูดนะเพราะว่าผมกำลังแบบ ถือสมาธิในการแอบมันอยู่ ตอนนี้นางอยู่ เอ๊ะ เฮ้ยเหมือนนางเราคือไม่ดิ นางขึ้นไปแล้ว นางขึ้นไปแล้วทุกคน เราต้องกลับขึ้นไปที่ชั้นสองที่เดิมที่เราเคยเกิดมา ทุกคนไป ฟืบ ไม่ได้เดี๋ยว เพิ่ม โอเคทุกคน เดี๋ยว เปิดเพิ่มเสียงว่า อุ้ยนางลงมาทุกคน ต้องเดินแต่สวนไป
เชื่อคิวและเคนซี่เขาฟังเขาไปฟังเรื่องนี้มา เขาก็เลยรวบรวมข้อมูลมาทำเป็นสกู๊ปออกมาเป็นชื่อที่มีชื่อว่า The Blessing Curse
ผีตัวนี้พูดเก่งมากทุกคนคือแบบพูดไม่หยุดไม่หย่อนเลยทุกคน ผมรอนไม่ไหวแล้วเนี่ย โอเค นางอยู่นางกำลังขึ้นมา ชิบหายผมกำลังขึ้นเหมือนกันฮะ เฮ้ยนางขึ้นมาจริงวะทุกคน นางขึ้นมา เราใช้คุณแต่คุณฆ่าฉัน ผมก็รักคุณเหมือนกันวัซัน ไม่รักผีแบบนี้ได้ไงวะ คิดได้ไงวะนี่เปล่าเลยอะ โอ้ย เธอไปไหนแล้วโอเค เธอเรามาดูชั้นใต้ดินแล้วเธอไป เป็นเวรเฝ้าใต้ดินแล้วแป๊บนึง แล้วคือแบบ เราต้องดัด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 สวนกันไปเลย มาแล้ว เธอขึ้นมาอีกแล้ว ผมขอเนี่ยใช้ โฆษณาแป๊บนึง โอเคมาต่อกันเลยครับ โอ้นางไปไหนแล้วทุกคน โอเคนางคนมาชนะแล้วลุยเลยไหม ลุยเลยสิครับรออะไรแล้วฟืบ อีกสิบห้าแล้วทุกคน อีกสิบห้าอัน อีกสิบห้าอัน สิบห้าอันเป็นของเราแล้ว ไม่มีอะไรเลยทุกคน อีกสิบ อีกห้าอันทุกคนโอ้โหสุดยอด หก เจ็ด อีกสามอันทุกคนอีกสามอันผมจะได้รอดแล้ว อี พี แรกจะจบแล้วทุกคน ตื่นเต้นกับผมหน่อยสิ
ลายภาพต้องคำสาป เด็กคนนี้จนจบ ในตอนนั้นเขาก็ได้มา ภาพจาก มาก็เห็นสำนักงาน
รู้ว่าภาพเด็กภาพว่าเด็ก ภาพของเด็กภาพของเด็ก เหลืออันหนึ่งทุกคน เสียเป่งแล้วทุกคน นั่งไหน นั่งอยู่โอ้โห นั่งเหมือนอยู่ชั้น ชั้นที่ผมอยู่เลยวะทุกคน
เขาวางแผนจะเผาภาพ
ใครแล้วทุกคนใครแล้วเด่นเด่นมากดูดูดู แรงนึงแล้วดูอีกรอบนึงกันโอ้โห นั่งอยู่ชั้นบนสุดเลยทุกคน โอ้ย นางไม่ไปไหนเลยหรอกวะ เหมือนรู้ว่าผมกำลังจะรอดเธอยังอยู่ที่เดิมอ่ะ ผมก็รู้สึก โอเค มาต่อกันเลยครับ ดูภาพเลยครับน่ากลัวมาก มีตะปูตอกด้วยตอกตะปูไว้ด้วยนะ ตอนนี้ก็นางอยู่ชั้นโอ้โห แล้วคือนางอยู่ชั้นไหนเนี่ย
การทำสัญญากับปีศาจของชาววาดภาพ วาดภาพ ทฤษฎีนี้เนี่ยปรากฏขึ้นมา ซึ่งคอนเทนต์
มีรูปเดี๋ยวโอเคพี่ละ มีรูปพ่อแม่ น้องสาวอุ้ย พี่พี่สาวคนโต น้องเล็ก ครับผม ตอนนี้นางทำอะไรอยู่อะ
ก็จะใช้นามปากกานามปากกาของฟรานโซเซนเขาใช้ชื่อว่าชิออวัน
โอเคนางลงไปแล้ว นางลงไปแล้วทุกคน นางลงไปแล้วนางลงไปแล้ว
ขอทานที่มีชื่อว่าจอห์นโรโนที่มัก
โอ้ย ผมครบแล้วทุกคน ยี่สิบอันพอดีเป๊ะ ยี่สิบอันพอดีเป๊ะทุกคน รอดแล้วยี่สิบอันพอดีเป๊ะทุกคน ป่ะเราเห็นแสงแล้วมาครับไป ไปโอเค ในชั้นนี้แล้วเราก็ลง ผมเพิ่งมาดูขอโทษนะครับโอเค ชื่อคนรับเพิ่งหายเรื่องราวมากมายครับ
รอดชีวิตจากกอง
ทุกคนผมจะรอดแล้วทุกคน แต่นั่งลงมานี่ เตรียมตัวเป็นโอ้โหยังยัง ยังไม่วนเวียนแถวนี้อีกเหรอ
สุดท้ายเด็กคนนี้ก็กลายมาเป็น
โอเคนะไม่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 คิดใจจะลง โอเคครับ เรามารอ รอเธอกันดีกว่า เราผมกันนะ สามยัง สาม ยัง สาม
เชื่อก็ไม่มีนะภาพวาด
นี่ ใกล้ๆเลยครับผม
ไม่เชื่อครับ
ทางออกปุ๊บสามสองหนึ่งนี่ ไม่นะนั่นเธอจริงๆด้วยผมมันแน่ผมมั่นใจแน่สถานที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี่แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้เสียงของเธอที่เธอ ลองเสียงผมจากเงามืดผมว่าทำไงต่อไป
ว่าตอนที่เด็กคนนี้
โอ้ย โอเคครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Mister My Nanay กันเยอะๆนะครับ ผมเล่นผ่าน chapter หนึ่งแล้วโว้ย โอเค
เรียบร้อย
ผมเล่นจบสักทีทุกคน จะบอกว่าโอ้ กว่าจะผ่านทุกคนยากมาก อึดอัดมากครับสำหรับผม แต่ว่า สิ่งที่พีคกว่านั้นนะครับผม ห้าร้อยเหรียญ ห้าร้อยเหรียญหมดเลย คือด่านต่อไปของชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาล ห้าร้อยเหรียญโอเคครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่อง Mister My Nanay อีกครั้งนะครับผม ผมทำผ่านแล้วนะโอเค สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ หลอกโดนหลอกเขาหน่อยดีกว่า
ได้เลยภาพวาดในครั้งที่มักจะรอดจากเปลวเพลิงการเกิดเพลิงไหม้บ้านสถานที่ คำอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์สำหรับผมไม่กลางอากาศไหม้ภาพที่ไม่ไหม้ไฟ รอดไปได้ยังไงตรงนี้นะครับเป็นห้องที่เขาได้ว่าที่คนพยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้อยู่มีคนหนึ่งเป็นนักแสดงตลกชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าสตีฟพันเขาได้ทำการทดลองในปี สองพันสิบ สิบห้า ปีแล้วเขาเอาออกมาในพอดแคสต์ที่ชื่อว่า ซึ่งสืบสวนปริศนาได้รับการไขความกระจ่างภาพไฟบอกสิ่งที่จะพิสูจน์ตอนที่เขา ไฟ ไฟไฟ
ไปแล้วครับแต่ อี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 